เห็นค่ะเห็นค่ะก็มีคนส่งให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ
อย่างคลิปวันนั้นที่ถ่ายน้องแอบิเกลมันเป็น
<laughs> ค่ะ
moment อะไรยังไงบ้าง
วันนั้นไปเชียร์พี่พายุแข่งว่ายน้ำค่ะก็เหมือนเราก็ ครอบครัวเราก็เหมือนไปตั้งเต็นท์ <laughs> คือไปแข่งต่างโรงเรียนแล้วก็เหมือนกับ มันก็จะเป็นเหมือนห้องพักนักกีฬาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีผู้ปกครองดูผู้ปกครองแล้วก็นักกีฬาอะไรเงี้ยแบบเหมือนไปสุมกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาเสื่อเอาเก้าอี้แบบ เก้าอี้แคมปิ้งเอากับข้าวกับอะไร
เออ
แล้วก็เหมือนช่วงแบบเบรกระหว่างรายการอะไรเงี้ยก็ เนี่ยแหละก็ entertain กันไปเนี่ยค่ะเขาก็ทำเปิดเพลงแล้วเขาก็ทำ
จริงจริงๆต้องเปิดต้นแบบให้เขาดูไหม
เห็นว่าไอซ์เนี่ยเหมือนเปิดให้เขาดูก่อน
เออ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำเพราะเหมือนเปิดให้เขาดูบนรถ
เออ เออ
แล้วก็ คือเปิดให้ดูเช้าวันนั้นใช่ไหมเปิดให้ดูบนรถแล้วก็
เออ
วันนั้นอะเหมือนก็เบรกกันอยู่เงี้ยพอเปิดมาเขาก็ทำ
เออ
ค่ะ
แม่แบบว่าเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าไม่ได้ซ้อมอะไรมาก่อนแล้วก็
เซอร์ไพรส์ว่า ทำไมดูแล้วทำได้
เออ
เราดูเรายังทำไม่ได้ แต่ว่าเอ้ยทำไมแบบว่าเขาแกะท่าได้อะไรเงี้ยทำไม
เออ
ค่ะ
แต่เสียงคุณแม่คุณพ่อในคลิปคือหัวเราะฉ่ำ
พ่อน็อตก็ ชอบใจมาก
ใช่เพราะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ
เออ
บอกว่าคนก็ชอบว่าแบบว่าเจ๊เกลก็คือแบบว่าเขาเลยเรียนรู้ไวทุกอย่างเลย
ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะก็ เรียนรู้ไวแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ฟังทุกเรื่อง เรียนรู้กับทำในอีกเรื่องหนึ่งค่ะค่ะ
เอออย่างมันมีคลิปที่น้องเกลเขาพูดคำว่าปะโถเอ้ยหรืออะไรสักอย่างคนก็บอกว่าคลังคำศัพท์เด็ก3
ภาษา
ขวบแน่นมาก
ค่ะ ก็ชมว่าส่วนหนึ่งอะเนาะก็ต้องยอมรับว่า บางอย่างก็คือดูคอนเทนต์ร่วมกับพี่ใช่ไหมคะพี่นั่งดูอะไรก็บางทีน้องก็ดูด้วยสองก็คือ
อืม
เพื่อนผู้ใหญ่เยอะค่ะแล้วก็ชม เราก็อยากจะตักตวงช่วงเวลานี้เนาะก่อนที่เขาจะไปโรงเรียนเนี่ยเราออกไปทำงานแล้วก็หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรไปออกกำลังกายไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยคือชมก็เอาไปด้วยตลอดเพราะว่าก็อยากจะใช้เวลาที่ก่อนเขาจะไปโรงเรียนอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจอผู้ใหญ่เยอะอยู่กับผู้ใหญ่เยอะ ก็จะฟังผู้ใหญ่คุยกันเยอะค่ะ
จริงจริงๆนอกเหนือจากคำนี้ที่พี่ชมอยู่กับน้องมีอะไรแปลกๆมากกว่านี้ไหมครับ
มี เยอะอ่ะ
จำไม่ได้
เออ
มันจะเป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบผู้ใหญ่อ่ะรู้ว่าแบบฟังผู้ใหญ่มาพูดอ่ะค่ะ
เออ เออ อืม ยังย้อนกลับมาคลิปท่าเต้นซุปสะโพกลิซ่าไปดีเขาบอกว่าคิดถึงน้องได้มีการพูดคุยกันบ้าง
ค่ะ ก็วันนั้นนะจริงๆอ่ะ พี่เหนิงอ่ะโทรหา
เออ
พี่ฤทธิ์อะไรเงี้ยว่า ก่อนที่พ่อจะโพสต์ก็เปิดให้แกดูเนี่ย
เออ
ค่ะก็มีก็บอกคิดถึงชมก็บอกว่าว่ากลับมาอยากกินอะไรก็บอกเดี๋ยว
เออแสดงว่าเจ๊เกลได้มีการวิดีโอคอลคุยเรียบร้อย
เรียบร้อยแต่ตอนนั้นเม้งอยู่เจ๊เกลเม้งอยู่
เออ อ๋อ แล้วเป็นคนเดียวที่ได้ขึ้น story Instagram ลิซ่าด้วย
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็คือเป็น ความน่ารักที่แบบว่ายังแบบติดต่อกันตลอด
คือมันชมว่ามันก็ตลกจริงๆมันก็ตลก
อืม จะมีคลิป moment คุณแม่คุณลูกเต้นท่าเดียวกันไหมคะ
แม่ต้องสู้ไหมคะแม่ต้องสู้เจ๊เกลไหมอะ
โหด ไม่สู้หลีกให้
โอ้
ไม่เป็นไร
ยอมยอม
คันนี้ขอข้าม
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างอีกคลิปหนึ่งไปเล่นกับ
ค่ะ
พี่คิม
พี่
อ๋อค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้ก็คือ
ไปเจอกันได้ยังไง
เขาเจอกันครั้งแรกก็คือที่รายการสามแซ่บใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบพี่คนที่
เออ ตายุงกาด <laughs> เออ
มียุงกัดที่ตา ใช่แล้วก็ เราก็เลย เหมือนบางทีก็ต้องเปิดเพลงที่เขาให้เขาฟังอะไรเงี้ยเวลาแบบขึ้นรถ ก็เปิดอะไรเงี้ยให้ค่ะ
เขา request เองเลยเหรอ
เขาก็จะมีเพลงเขาจะมี playlist ของเขาเพลงที่เขาชอบฟัง MV ที่เขาชอบดูอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพี่คิมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ พอดีแม่ก็สนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกันกับ เจ้าของค่ะ <laughs> กับ คุณแม่ของพ็อกซี่ค่ะค่ะก็เลย
อ๋อ
แบบว่าว่างๆว่านัดมาเจอกันอะไรเงี้ยก็บางทีก็ยังคุยกันว่าบางวันไหนถ้า location ได้บางทีก็จะให้น้องไปเชียร์ ไปเชียร์พี่อะไรเงี้ยแต่วันนั้นพี่เขาก็ไม่มีงานพอดีค่ะก็เลยนัดไปเล่นสลามด้วยกันไปเล่นบ้านบอล
เออ เออ เขาบอกเจมีเพื่อนใหม่ดูแลเพื่อนคนนี้ดีมาก
ตลอด ตลอดก็ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี้ยก็จะเพื่อนใหม่ก็จะเป็นพี่คิม
อ่า
ก็พี่เหนิงไอซ์อะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเกลไม่สนใจ
โอ้
เกลไม่สนใจก็จะแบบใจเจ็บช่วงนี้ใจเจ็บพี่เหนิงบอกใจเจ็บ
โดนเมินแล้วโดนเมิน เออ ก็คือน้องพี่คิมยืนหนึ่งตอนนี้
ค่ะ ใช่เพราะว่าเหมือนมีช็อตที่เขามาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเพราะว่า ชวนพี่คิมมาออกกำลังกายด้วยมาเป็นแก๊งออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็จริงๆเพื่อนเกลก็อยู่กันครบแต่ว่าเกลก็
แล้วพี่คิม
รับอยู่กับพี่คิมคนเดียว
ก็บอกว่าแบบเจ๊เกลเวลาอยู่อย่างเงี้ยคือแบบน่ารักดูแบบเป็น moment ตัวเล็กตัว
ตัวเล็ก
เออ
น่ารัก
ค่ะตัวเล็ก ตัวเล็ก หนัก10 โล
เออ
ค่ะ
ก็คือเหมือนรับลมหุ่นตีเหมือนคุณป๊าป๊าไหมคะแบบว่าเหมือนคุณพ่ออย่างงี้ไหม
จริงๆชมว่าไม่ใช่ตีหรอกแต่ว่าเขาชอบคนใจดี
เออ
แล้วเด็กมันจะสัมผัส
ได้
energy มันจะสัมผัส vibe ได้อะไรเงี้ยเขาก็ แม้แต่ เพื่อนผู้หญิงที่ผู้หญิงที่เป็นรุ่นแบบเพื่อนแม่หรืออะไรเงี้ยคนที่เขาชอบที่เขาติดเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่ใจเย็น
อืม อืม
ใจดีแล้วจะ ชอบคนตามใจแหละ
อ่า
ง่ายๆเนาะ
อย่างตัวพี่ชมเองงานช่วงนี้มีไปต่างประเทศอยู่ไหมครับ
ช่วงถ้าครึ่งปีหลังก็จะน้อยลงค่ะมีบ้างแต่ว่าจะไม่ได้แน่นเหมือน มกราจนถึงคานอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วงครึ่งปีแรกชมจะแน่นนิดนึงค่ะก็ ครึ่งปีหลังก็จะมีแค่กรกฎาเนี่ยที่ชมจะเดินทางแล้วก็นอกนั้นก็ส่วนมากก็เป็นทริป family ละไม่ได้เป็นเกี่ยวกับงาน
เป็นแฟชั่นโชว์อะไร
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หมดแล้วครึ่งปีหลังชมจะชิลชีวิตชมมันจะประมาณนี้ค่ะ
เออ